ฮอยสักเกอิชาเต็มหลังต่อจากช่างคนอื่น สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้สิขออนุญาตต่องานจากช่างอยู่กาฬสินธุ์ครับผมเพราะว่า ประสงค์ของลูกค้าเพิ่นอยากทายาชานะครับเพิ่นบ่อยากเจ็บหลายเพิ่นก็เลยมาสักนำนะครับเดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์พุ่นล่ะครับเกือบสองร้อยกิโล ส่วนเทคนิคมื้อนี้ก็ มีดำไดนามิกขวดแปดออนซ์ครับผมแล้วก็อันน้ำเกลือเด้อครับอันบีบใส่เนี่ย ส่วนสูตรเงาผมก็สองดำสองหยด กับดำห้าหยดแล้วก็ดำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ส่วนเข็มก็ใส่เบอร์สิบสาม สิบสามนี่สิเป็นเข็มอีลิทครับผมผมมักใส่เข็มอีลิทเพราะว่าสีมันลงลงไปผิวหนังดีครับผมเป็นเครื่องของ ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ เนาะใส่ไฟอยู่เจ็ดเด้อครับมื้อนี้ก็เจ็ดตลอดนั่นละ ทั้งเดินเส้นทั้งลงสีครับผมปรับเส้นปรับเข็มก็ประมาณ สองมิลถึงสามมิลเนี่ยครับแล้วแต่แล้วแต่ผิวหนังแต่ละหม่องมันก็บ่คือกัน กะที่ใส่เฉดเงาหลายเฉดมื้อนี้ก็คือเพราะว่า ช่างเก่าเพิ่นเฮ็ด เงามาอย่างนุ่มเลยครับผมเส้นก็อย่างดีเลยเบิ่งแหน่ครับผมเพิ่นออกแบบงานเต็มหลังเด้จริงๆเกอิชาหลังนี้ สิเป็นงานแค่ใบเดียวครับเป็นงานเต็มหลัง กับบ่รู้ลูกค้ากับช่างคนก่อนเพิ่นพากันคุยกันจั่งใดเนาะเพิ่นก็วาด background ออกมาแล้วก็ เอาใบซากุระดอกซากุระเนี่ยปลิวมาทางไหล่ไหล่ซ้ายครับผมแล้วก็เอา ปลาคาร์ฟลงมาอยู่ตรงช่วงเอวก็ cover ใส่กันงามเลยล่ะครับผมก็ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับก็คือมาเติมเงาเต็มเพราะว่าเส้น ของช่างคนก่อนนี่ดีคักครับเส้นแต่ละเส้นนี่บอกงานมาครบเรียบร้อยครับผมว่า ควรสิเฮ็ดเงาหม้องใดเข้มหม้องใดอ่อนเส้นมันบอกงานมาแล้วเดะครับ ถ้าเป็นช่างสัก ที่มองกันมันเบิ่งงานมันสิเบิ่งออกเลยครับว่าเส้นน่ะเขาเขาต้องให้ทำงาน หม้องใดลึกหม้องใดบ่ลึกนะเงามันสิแบบกระทบกันมาเรื่อยๆเลยครับถ้าช่างเป็นช่างสักเลยครับมันสิเบิ่งกันออกอยู่ ก็ตรงนี้ก็สิเป็นดำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเทคนิคบ่มีหยังหลายดอกครับก็ตึงหนังให้มันได้เด้อครับโฟกัสเป็นแค่จุดๆโฟกัสทีละจุดครับอย่าโฟกัสทีละหลายตึงหนังให้มันได้ค่อยๆวนเอาครับเนี่ย ตรงแดงๆนี่เป็นเฉดเงาอันดำสองหยดดำห้าหยดครับผม ตรงนี้จะเป็นเงาห้าหยดที่ครับผมดึงออกมาเนี่ยครับ มันก็สิเป็นหลายมิติเนาะมันบ่แม่นสีแดงนะครับมันเป็นเงาที่เฉดบางเด้ ไม่ใช่อัน เงาอันบ่แม่นดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับอ่าเนี่ยตรงเนี้ย ทำการความศิลปะคือการไม่เท่ากันน่ะนะครับอย่าให้มันเฮ็ดอย่าอย่าเฮ็ดให้มันคือกัน หม้องดำแน่หม้องบ่ดำแน่นะครับ ก็สำหรับคนที่ อยากให้แห้งเร็วหายเร็วลอกเร็วก็ผมแนะนำครีมทาหลังสัก ม่อนอิงครับผมซองดำๆน้อยๆพกพาง่ายครับ สามมื้อนี่ลอกครับผมเพราะว่าลูกค้าที่เอาไปทาแล้วเนี่ย มาเว้าตรงกันเลยครับว่ามันมันลอกเร็วครับผมก็คือมื้อที่สามนี่ลอกเลยช่างนัดว่าซั่นสิลอกบางๆดอกว่าซั่น ก็ต้องขอบคุณพี่ยศ Tattoo Art All New ครับผมร้านสักลายบุรีรัมย์เนาะที่แนะนำครีมชาที่ดีแบบนี้มาสู่กันใช้ครับผม แต่ก่อนผมก็บ่มั่นใจนะครับผมก็สั่งกับพี่ยศเพิ่นมาหากล่องเบิดแล้วครับตอนนี้ก็ได้ก็เลยได้เอามาอีกครับผมจักสิว่าจั่งใดมันเบิดเร็วเนาะก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็แฟนเพจแฟนตัวยงทุกท่านเลยครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้กำลังใจช่างนัทได้พากย์อยู่ซุมื้อนี่แหละครับพากย์ซุมื้อซุเว็นครับผมพากย์ตลอดเวลาเลยดอกไปอยากพากย์ซุมื้อพู้นล่ะครับไปก็ขอบคุณมากๆครับผมที่บ่เคยถิ้มกัน อันเสื้อน่ะเฮ็ดมาเฮ็ดแค่สี่ห้าสิบโตเด้อครับ เพราะว่าลูกไอ้แฟนเพจนี่มีเป็นแสนคนครับผมก็จักสิแจกจั่งใดเงินที่ได้มาก็เอามาอั่นแจอันซื้อเสื้อให้แฟนเพจอะครับสิแจกก็อยากอยากใจนะอยากแจกครบทั้งแสนคนพู้นล่ะครับมันเป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเราไปสั่งเฮ็ดเสื้อมันก็มีค่าค่าใช้จ่ายที่สูงเนาะครับผมก็ก็ได้เฮ็ดมาเรื่อยๆครับผมเงินก็ได้มาจากยอดวิวจากรีวิวนั่นล่ะครับถ้าอยากได้เสื้อแจกฟรีก็อันเข้ามาคอมเมนต์กดไลก์กดแชร์ให้มันแตกขยายออกไปครับเพราะว่ายอดวิวสูงผมก็สิได้ยอดเงินสูงอะนะตอนนี้เพจก็ติดแดงอยู่ก็จ้างคนแก้ไขนะครับจักไปผิดมาตรฐานหยังสงสัยบัญชีครับบัญชีรับเงินเอ่อบัญชีรับเงินมันมีปัญหาครับบ่เป็นหยังกำลังจ้างคนแก้ไขอยู่ครับผมเดี๋ยวก็ได้ดอกเงินน่ะอันพี่มาร์คเพิ่นใจดีอยู่อันนี้เสร็จรวยแบบนี้ถือว่าแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็ไล่ทยอยแจกคนที่มาคอมเมนต์ทุกวันทุกวันเนี่ยครับเพราะว่าผมก็บ่ได้ไปบอกให้เพิ่นมาคอมเมนต์ซุมื้อแต่เพิ่นก็มีน้ำใจมาคอมเมนต์มาโพสต์อ่ามาคอมเมนต์ทุกโพสต์เลยครับผมก็อู้ยอมรับน้ำใจครับก็เดี๋ยวทยทยอยแชตไปครับผมทยอยไปเรื่อยเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ